แข็งก่อนแข็งก่อนนะ เออ
ก่อนนะคะเริ่มด้วยข่าวในพระราชสำนัก
บายบายจะไปแล้วนะ โอ้มาแล้วหลอกเล่นหลอกเล่นโอ้อยู่คนเดียวกลัว โอ้ แข็งก่อนแข็งก่อนแข็งก่อน แข็งกันเร็ว แข็ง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  แข็งแข็ง แข็ง
สวัสดีค่ะที่รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
แข็ง ยืน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแสดงดนตรีไทยร่วมกับชมรมดนตรีไทยแห่งสหราชอาณาจักรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการตั้งชมรม
ก็แข่งนะเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงตัวเองได้ตั้งแต่ไม่ถึงขวบ เอาแข่งกันแข่งกัน แข่งลูกกล้องแล้ว แข่งแข่งโอ้ยโยมเหลือเกินยกไม่ไหวแล้ว
เวลา 18 นาฬิกา
โอ้แข่งแล้ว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 
ซึ่งน้อยกว่าเวลาที่ประเทศไทย
ยื น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ผม
รับพระราชพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากสำนักงานเอกอัคร
โอ้ ร้อนแล้ว
ณกรุงลอนดอน
ร้อน
ไปเสเนตเฮาส์
แข่งนะอย่าร้องนะ
เดชสุขสวัสดิ์อัครราชทูตณกรุงลอนดอน
โอ้
นางรงธิดาศรีสุรไกร
วันนี้เราใคร
ชมรมดนตรี
เอาใครกัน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 
แห่งสหราชอาณาจักร จากอาจารย์เจฟฟรีย์คอส รองทูต
วันนี้ว่าจะใครครับ
ลอนดอนเฝ้าทูลละอองพระบาท
นั่งเอาเนาะอุ้ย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 
รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปห้องอิมพีเรียลเรเวอริฮอลล์ห้องแสดงดนตรีไทย
ไม่ว่าไปไหนยูออไปไหน
เอก
ไปเล่นไพ่
ณกรุงลอนดอน
ยูออไปเล่นไพ่
และกราบบังคมทูลรายงาน
โอ้
การจัดแสดงดนตรีไทย นายสิริชัยชาญทรัพย์จำรูญรับพระราชทาน
แล้วอาจารย์ไปปิดกล้องก่อนนะครับ
ครูอัญเชิญไปที่ตะโพนเพื่อเริ่มการแสดงดนตรีไทย
อ่ะตกมากัน
ขึ้น
อ่ะยกตา